มาต่อกันที่ประธานที่ปรึกษาสอรสนะครับซึ่งเรียกร้องไปยังกกต.ให้ประกาศวันเลือกตั้งให้ชัดเจนโดยย้ำนะครับว่านายอภิสิทธิ์นั้นประกาศเว้นวรรคเพื่อหลีกเลี่ยงบาลีความผิดของตัวเองครับ นายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลประธานที่ปรึกษาศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือสอรส เชื่อว่าถึงแม้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ประกาศจะไม่ลงเลือกตั้งซึ่งหลายคนอาจมองว่าเป็นการเสียสละแต่โดยส่วนตัวคาดว่าเป็นปัญหาของนายอภิสิทธิ์เรื่องคุณสมบัติความเป็นสสจากการที่ไม่ประกาศลงเลือกตั้งอีกทั้งยังเป็นผู้ต้องหาในคดี 99 ศพ แต่รัฐบาลก็พร้อมรับฟังข้อเสนอแนะซึ่งนายอภิสิทธิ์ควรชี้แจงต่อสังคมให้ชัดเจน และยังเชื่อด้วยนะครับว่าถึงแม้ว่านายอภิสิทธิ์จะไม่ลงเลือกตั้งสส แต่พรรคประชาธิปัตย์ต้องลงเลือกตั้งอย่างแน่นอนเพราะเป็นพรรคเก่าแก่ที่ประชาชนคาดหวังรวมถึงนายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นจะต้องประกาศเว้นวรรคทางการเมืองตามนายอภิสิทธิ์ครับ อย่างไรก็ตามเรียกร้องไปยังกกต.อย่าด่วนประกาศวันรับสมัครเลือกตั้งจนกว่าจะมีพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งที่ชัดเจนเพราะประชาชนจะเกิดความสับสนอีกทั้งการเลือกตั้งในครั้งนี้ก็เตรียมนำทหารเข้าเป็นกองกำลังผสมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเฝ้าระวัง <coughs> ขออภัยครับเพื่อเฝ้าระวังตามหน่วยเลือกตั้งที่มีปัญหาและมีความเป็นไปได้สูงที่จะมีการเลือกตั้งในหน่วยทหารพื้นที่ 28 จังหวัดภาคใต้ซึ่งมั่นใจนะครับว่าม็อบประชาธิปัตย์จะมีความเกรงใจหากกองทัพเข้ามาสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับ
ในครั้งนี้นะครับ ดูเหมือนจะถ้าเป็นคนทั่วไปก็เข้าใจว่าเป็นการเสียสละ โดยไม่ต้องการผลประโยชน์จากการออกมาเรียกร้องในครั้งนี้ แต่ผมคิดว่าคุณอภิสิทธิ์มีปัญหาส่วนตัวหลายประการด้วยกัน เรื่องแรกคือคุณสมบัติ ในการที่จะสมัครสสมีปัญหาแน่นอน เนื่องจากคุณอภิสิทธิ์ถูกร้องเรียนกรณีที่ถูกปลดออกจาก การเป็นทหาร ก็คุณสมบัติก็ขาดที่จะไม่สามารถสมัครสสได้อยู่แล้ว และอีกประการหนึ่งคุณอภิสิทธิ์ก็ต้องไม่ต่อสู้คดีเรื่อง 99 ศพ กับบาดเจ็บ 2,000 นะครับ ก็เป็นปัญหาส่วนตัว ซึ่งบางทีเนี่ยผมคิดว่าคุณอภิสิทธิ์ต้องพูด ให้สังคมได้เข้าใจอย่างชัดเจน แต่ก็ต้องขอบคุณคุณอภิสิทธิ์นะครับ ที่พยายามที่จะหาทางออกให้กับประเทศ แล้วก็อยากจะดูว่าข้อแนะนำหรือข้อสรุปของคุณอภิสิทธิ์นั้นจะเป็นอย่างไร แล้วก็รัฐบาลก็พร้อมที่จะรับฟังอยู่แล้ว ถ้าข้อเสนอแนะนั้นเป็นทางออกที่ทุกๆฝ่าย ยอมรับได้
ทั้งนี้นะครับนายสุรพงษ์ยังระบุด้วยว่าหลังจากประกาศวันเลือกตั้งก็จะมีการเดินสายไปต่างประเทศเพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าประเทศไทยจะเดินเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยโดยการเลือกตั้งจะตอบโจทย์ความขัดแย้ง นอกจากนี้ยังยืนยันด้วยว่านายกรัฐมนตรีจะเดินทางเข้าร่วมการประชุมอาเซียนซัมมิตที่สหภาพเมียนมาอย่างแน่นอนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าประเทศไทยจะไม่เป็นตัวถ่วงในการเดินหน้าเข้าสู่ประชาคมอาเซียน อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้จะมีหนังสือจากสอรส.แจ้งเตือนผู้บริหารรัฐวิสาหกิจถึงบทบาทของรัฐวิสาหกิจในการเข้าร่วมชุมนุมกับม็อบประชาธิปัตย์ เพราะหากให้การสนับสนุนก็จะถือว่ามีความผิดซึ่งเจ้าหน้าที่ได้รวบรวมหลักฐานไว้แล้ว นอกจากนี้ก็ยังประสานกองทัพให้เตรียมความพร้อมหากเกิดกรณีพนักงานรัฐวิสาหกิจร่วมกับม็อบประชาธิปัตย์ขัดขวางการทำงานของรัฐบาลด้วยการตัดน้ำตัดไฟโดยจะขอให้ทหารช่างมาช่วยปฏิบัติการเป็นศูนย์ควบคุมแทน ด้านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะครับผู้อำนวยการของสอรส.กล่าวว่าไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์ที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เว้นวรรคการเมืองเพราะเป็นสิทธิส่วนบุคคลและไม่รับพิจารณาเงื่อนไขที่นายอภิสิทธิ์เสนอมาและคณะกรรมการการเลือกตั้งรวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ควรให้ความสำคัญกับพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งมากจนเกินไปเพราะว่าทุกพรรคมีศักดิ์ศรีอย่างเท่าเทียมกันครับ